ทักทายสบายดีทุกคน จังได้มาและบ่ทุกคน ฮัลโหลบุงสู้สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนมื้อนี้ท่านหมออนงสิพามาเฮ็ดนี้ทุกคน ก้อยเพียข่มๆอีกแล้วทุกคนนี่ ทุกคน เพียทุกคนฮ้อนๆทุกคน นี่ทุกคน ต้มมาอย่างดีทุกคน เสียมาลวกซีนทุกคน ถ้ามันอัน พอแก่ขาวนิดนึงทุกคนเห็นบ่ทุกคน ซีนดิบๆแดงๆทุกคนมา นี่ทุกคนเครื่องปรุงมันก็มีคู่คะน้าแล้วก็มีนั่งเลยทุกคนมีซีนแล้วก็มีเพียทุกคน คัดบ่ได้ก็คือนี่แหละทุกคน หอมทุกคนดอกหอมซอยทุกคน มาทุกคนมามาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะมาเพราะอะไรไงฮะ นี่ทุกคน เห็นบ่ ก่อนอื่นมันก็เพียซะก่อนเนาะทุกคน กินแต่ลาบแต่ซ่าทุกคนด้วยเลย เอาเพียลวกก่อนทุกคน ลวกซีนมันก่อนเนาะ ถ้ามักเพียถ้ามักขมก็ใส่หลายรสทุกคนบ่เป็นหยังเนาะทุกคนบ่ว่ากันเนาะ แล้วแต่เด้อ เอิ้นว่า ก้อยแซ่เพียนบ่ทุกคนนี่ เพียสิละลายรสทุกคนมันค่อยแซ่บ ก่อนอื่นหมดก็ ข้าวคั่วนี่แหละทุกคนเอาข้าวคั่วนี่ใส่ อืมเพิ่นมักแรกก็ใส่หลายเด้อทุกคนเนาะบ่ว่ากันแล้วแต่เด้อ นี่ราชาชูรสทุกคนแป้งนัว มักหลายก็ใส่หลายเนาะใส่หลายก็ผมล้นแล้วทุกคน <laughs> ถ้ามัก มักเผ็ดอีกแล้วทุกคนเผ็ดพง
เออเผ็ดขี้หนูจ้ะเด้
อ่าทุกคน ถ้ามักเผ็ดก็ใส่หลายดอกทุกคนบ่เป็นหยังเนาะมันบ่เผ็ดนะมักเผ็ดอันนี้
เผ็ดขี้หนูจ้ะเด้
นี่แหละทุกคน คนมันเข้ากันเด้อทุกคนเด้อนี่เด้อ แล้วก็มีปลาแดกเลยทุกคนตำนัวทั่วไทยของไอเพชรสหรัฐคือเก่าเลยทุกคนเนาะจักหน่อยค่อยใส่เนาะเพราะว่าสิแบ่งให้น้องสายเพิ่นกินแต่เพิ่นกินปลาแดกบ่ได้ น้ำปลาบ่เป็นหยัง เฮ็ดจางไว้เด้อแล้วก็ไปใส่เกลือเอง ย่านมันอีนั่น ย่านมันอีเค็ม นะทุกคน นี่ เอาหอมลงเลยทุกคนนี่มีสะระแหน่เด้อผักบัวแล้วก็ผักหอม นั่นทุกคนผักหอมหลายๆมันค่อยแซ่บ แล้วก็คนให้เข้ากันทุกคนอ่าทุกคนน่าแซ่บบ่สุดยอดเลยเผ็ดขี้หนูอันนี้เผ็ดขี้หนูเด้อเอาแล้วแต่เด้อผู้ใดมักมักเผ็ดก็กับกับเอาบ่มักก็บ่กินเนาะมันเผ็ดหลายนะทุกคนโอ้ยสะออนทุกคนน้ำลายไหลบ่ยากเนาะทุกคนเฮ็ดก้อยนี่พอเพียงแต่ว่าเกี่ยมเครื่องให้มันครบอืมสุดยอดน้ำลายไหลหลายโพดเนาะทุกคนกินบ่หมดดอกนี้นะทุกคนแบ่งปันกันกินทุกคนแบ่งให้น้องชายกับน้องไผ่เพิ่นกินหลายโพดทุกคน เอฟ ซี ถามว่ากินหมดบ่โอ้กินบ่หมดทุกคนมันหลายโพดนี่ <laughs> มึงเป็นปอบเอาน้องไผ่เนาะ <laughs> อีเป็นปอบเลยได้นี่กินบ่หมดนี่ซีนบักหลายนี่เป็นก้อนกันอยู่นี่
เนี่ยใส่มาติ
นี่เอาไปไว้ตู้เย็นให้เนี่ยทุกคนแล้วละก้อยเฮาเอาปลาแดกใส่ทุกคนเมื่อกี้แบให้เอิ้นน้องไผ่กับน้องใส่พวกมันกินกินน้ำมันไล่โพดอันนี้เอาปลาแดกใส่ปลาแดกใส่เยอะนิดนึงเนาะอันนี้ทุกคนนี่ปลาแดกตำนัวทั่วไทยของไอเพชรสหรัฐนี่แหละแซ่บแซ่บอีหลีบอกเลยแซ่บสุดยอดมาทุกคนมามากินก้อยเพียข่มๆกันมาทุกคนมาแล้วเรานี่นะทุกคนมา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 แซ่บมานวลกันเด้อทุกคนมาอืมนะทุกคนกินก้อยเพียข่มๆกันนี่นะคนโอ้สะออนนะทุกคนก้อยเพียข่มๆมาทุกคนมามาแซ่บนวลกันมาอืมแล้วเรานี่ชิมมาก่อนอืมอืมโคตรคนแซ่บอืมก้อยเพียข่มๆซอกแนวมาห้องก่อนทุกคนนั่น มาทุกคนมา มากินก้อยเพียวข่มๆกันมา อืมผักกับเขาก็มีทุกคนนี่มักมะระขี้นกนี่ อืม นั่นมักแตงเขาก็มีทุกคน อืม มักถั่วพูเขาก็มีนี่ทุกคน ผักเนี่ยผักกระเฉด ผักกระเฉด แล้วกับนี่นะผักแพรวทุกคน ผักแพรว มีหลายมีหลายอย่าง มีหลายผักกับเด้อทุกคนเด้ออืม ผักกาดคิ้วนี่ โอ้มีแต่แนวมีแต่แนวแซ่บๆทุกคนมื้อนี้นะ มาทุกคนมา มาแซ่บมานวลกันมาทุกคนมา ครับบ่ได้เฮาไปกินกับข้าวเหนียวนี่แหละทุกคนข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่แหละมา คนเรากินข้าวเหนียวจับปลาแดกนี่แหละทุกคน มื้อนี้บ่ได้จับปลาแดกเด้อทุกคนเด้อกินลาบอย่างดีเด้อทุกคนเด้อ นั่นมาทุกคนมา อืม ก้อยเพียคมๆมาทุกคนมา แซ่บมานวมกันมา อืมลองเบิ่ง มาทุกคน อืม มาทุกคนมา มามาแซ่บนัวนำกันมา อืมอืมแซ่บ อืม อืม มักมาละ อืม อืม กลมกับลมเข้ากันเข้ากัน อืมทุกคน ผักยังผักขาวทอง อืม อืม กินสดๆ อืม อืม ผักกาดหึง แซ่บ อืม อืม อืมมักแตง อืม ผักแพรว อืมทุกคน อืม น้ำเพียขมขมแซ่บแซ่บ อืม อืม คือบัวก็มี อืมเผ็ดอยู่อืมแซ่บป่ะมากินกับกันเลยพี่น้องอืมแซ่บแซ่บโดนโดนกินเท่านึงทุกคนอืมอืมทุกคนชิ้นสดๆอืมมันกัดคิ้วกัดหึ่นผักกระเฉดมาทุกคนอืมอืม อืมทุกคนน้ำซุปปู อืม แซ่บ อืมทุกคน น้ำปลากระไร อืม อ่าสุดเพียคมๆเนี่ยทุกคนชื่นใจขนาด ถ้ามากินนี้ลืมเลย ลืมอิ่มแหละอิ่มแหละทุกคนความแซ่บ อืม ชิ้นดิบ อืม ทุกคน อืม แซ่บทุกคน ผักกระเฉด ผักขาวทอง ขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบเลยทุกคนเด้อคลิปนี้เด้อ อืม ສຸດຍອດທຸກຄົນ ຄວາມແຊບ ອືມ ເພື່ອຄວາມແຊບ ສຸດຍອດ เฮ้ย ทุกตอนเช้าตอนได้ถ่ายคลิปเลยทุกคน นี่สุดประการ <laughs> นี่ทุกคน เป็นคนบ่ค่อยมีเวลาทุกคน ได้กระยานเฮ็ดญาติไปทุกคน อืมรับได้ทุกคน สิได้ไปก็ได้ทุกคน โอเคคลิปนี้ทุกคน มาในเมนู ก้อยเพียข่มๆทุกคน ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคน ขอโทษขออภัยได้ทุกคน สำหรับคนที่อันบ่กินดิบนะทุกคนเนาะ บ่ว่ากันเนาะ สำหรับอนุขอลาไปก่อนทุกคนงานพบกันใหม่บายโอบัว บาย <laughs>